เดินใกล้ลำโพงระวังเสียงดังนะครับ แวะเวียนเข้ามาชมกันได้นะสำหรับตอนนี้ทุกท่านนะที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณฟิวเจอร์พาร์คนะ ชมอยู่กับฟิวเจอร์พาร์ค Shoot It Street on Three ลงฝีมือร่วมลุ้นเชียร์การแข่งขันบาสเกตบอล3คนครับ
ไอ้หนุ่มบางหนุ่ม
แว่นไอ้ บาสหันหลังลงอ่ะแว่น ไอ้แว่นที่ชุดบาสหันหลังลงอ่ะเด็กดาราสมุทรเหรอ เด็กดาราสมุทรเหรอ
1เท่าใช่อ้วน
โอ้มันนึกว่าใช่เห็นมาอยู่กลุ่มเดียวกับเขา
อ้วน
ไอ้ตัวนี้ตัวจี๊ดจริงๆเลยแว่นนี่ชอบ ได้ครับ
2-1
ครูเอกครับขอบคุณครับครูเอกครับ มีใครจะเกทับอีกไหมฮะ ขอบคุณครูเอกสายปัญญารังสิตครับข้าวเหนียวหมูปิ้งมาอีกแล้วครับขอบคุณ ช่วงนี้สายปัญญา อย่างฮะเนื่องจากน้ำท่วมลงยิมกับโรงเรียนนะฮะ โอ้ยครูเอกเก็บไว้เหอะผมล้อเล่น โอ้ยเอามาทั้งหวีเลยเฮ้ย นี่ผมไม่ใช่ช้างนะให้ทั้งหวีกินขนาดนี้เนี่ย ขอบพระคุณคุณเอกด้วยครับแต่สาย เหนียวหมูปิ้งนะ
ประกาศครับทีมต่อไปครับรุ่น 18 ปีครับต่อไปรายงานตัวสนาม1ครับต่อไป
เอ้าก็ทีมต่อไปทีมอะไร
ต่อไปครับ
เอ้าก็เรียกทีมต่อไปอะทีมอะไร
แล้วเมื่อไหร่มัน
เออ
ต่อไปครับ18 ปีครับ
อ่ะ18 ปีทีมต่อไปรายงานตัวเอาแล้วทีมอะไรวะ
3-2
ต้องขอบคุณนะครับกับผู้สนับสนุนดีๆนะที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะฟิวเจอร์พาร์ค Shoot It Street on Three ขอบคุณ Shoot It ครับ ขอบคุณฟิวเจอร์พาร์คทีครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต คนทุกทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครับ แล้วก็ขอบคุณเทศบาลนครรังสิตเจ้าของสถานที่ด้วย
ประกาศครับ ประกาศครับประกาศครับ ปิ้งสั่งลุย18 ปีครับรายงานตัวสนามหนึ่งครับ
ชื่อคุณมากนะครับแม่ปิ้งสั่งรุย
ราชาบีครับลูกบึงพญาเอครับ18 ปีครับรายงานตัวสนามหนึ่งครับ
สำหรับท่านใดนะฮะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอีกนะสมัครวันนี้200 บาทเท่านั้นแล้วก็รวมแถบด้วยนะจ๊ะสมัครฟรีฟิวเจอร์พาร์คทีมคลับ สิทธิพิเศษมากมายรวมออนไลน์ .com เรียบร้อยแล้ว ครูเอกครับลูกศิษย์ครูเอกเล่นบาสหรือเล่นบอลใส่เสื้อเต็มเลย โอ้ น่ารักมากอ่ะ โอเค wonderful เดี๋ยวหาแผ่นก่อน MP2 M อะไรนะ ช่องที่2แท็กที่5จำได้ขนาดนั้นเลย อ่ะเดี๋ยวจัดให้ฮะ ต้องขอบคุณกฤษดาหลินวรัตน์ หลีนวรัตน์นะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีโอ้โหผู้ทรงคุณวุฒิ เทศบาลตำบลธัญบุรีสนับสนุนนะครับ ของโรงเรียนสารวิทยาลังสิตเนาะขอบคุณน่วงทางนี้ด้วยนะครับ
9 แล้ว9 แล้ว9 แล้ว
I see my name in shining lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world that different. But when I'm a billionaire.
เกม